สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกับครูกัฟนะครับ ครูกัฟขออนุญาตขยับนี้แป๊บนึงนะลูก สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบครูกัฟนะครับวันนี้วันศุกร์แล้วเนาะภาพสุดท้ายของสัปดาห์นะครับวันนี้ก็ ยังอยู่ในบทที่4นะครับก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องอัตราส่วนในวันจันทร์เนี่ยครูกัฟอยากทบทวนเรื่องของเศษส่วนนิดนึงนะครับ เป็นการทบทวนการเศษส่วนที่เท่ากันนะครับแล้วก็เปรียบเทียบเศษส่วน2เศษส่วนนะครับ วิธีการมันมี ทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบยากนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะครับ เพื่อนักเรียนสามารถหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้ได้นะครับ ดูครับ เราจะเห็นนะครับรูปที่ระบายสีรูปเห็นรูปไหมตึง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 เห็นไหมครับเห็นรูปไหมครับตึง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  เท่ากันหมดเลยครับเป็นรูปวงกลมหมดเลยแต่แบ่งไม่เท่ากันนี่แบ่งกี่ส่วนครับลูก3ส่วนนี่แบ่งกี่ส่วนครับ3ส่วนนี่แบ่งกี่ส่วนครับ4ส่วนนี่แบ่งกี่ส่วนครับ3ส่วนนี่แบ่งขอโทษครับนี่แบ่ง4ส่วนนี่แบ่ง4ส่วน เห็นไหมครับการแบ่งเศษส่วนเห็นไหมครับการแบ่งเศษส่วนดูนะดูต่อนะครับ รูปเหมือนกันรูปเดียวกันเลยแต่แบ่งส่วนเท่ากันไหมไม่เท่ากันระบายสีก็ไม่เท่ากัน ดูครับ เขาถามหาว่าเศษส่วนใดบ้างเท่ากัน นักเรียน ว่า นักเรียนตอบได้ไหม เศษส่วนใดบ้างที่เป็นเศษส่วนที่เท่ากัน จำได้ไหมเอ่ยเศษส่วนที่เท่ากัน จำได้ไหมครับเศษส่วนที่เท่ากัน คือถึงแม้ว่าเราจะเขียนในรูปที่มันทำไมไม่เท่ากันแต่ความหมายความจริงแล้วมันทำไมกันมันเท่ากันเช่นอะไรข้อนี้อะไรเศษ4ส่วน4ระบายสี4ส่วน ถูกไหมครับ เศษ3ส่วน3เห็นไหมครับเศษ8ส่วน8ความจริงแล้วมันก็คืออะไรเต็มส่วนที่1เห็นไหมเท่ากัน จริงไหม จริงไหม นะครับแต่ครูกัฟจะไม่ให้นักเรียนสับสน กับการไปหา เรื่องราวตรงนี้เพราะว่าเรามีเนื้อหาที่จะต้องเรียนลึกเข้าไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นการไปอย่างเร็ว นะครับ เขาบอกว่า จงหาเศษส่วนที่เท่ากับ เศษส่วนที่กำหนดมาอีก3จำนวนครูกราฟครับเราอยากหาเศษส่วนที่เท่ากันอีก3จำนวนมาดูครับมีอยู่2ตัวเศษ12ส่วน24กับเศษ42ส่วน48มาดูกันเท่ากัน2ตัว เศษ12ส่วน24จงหาเศษส่วนที่เท่ากันกับมันมาอีก3จำนวน เท่ากันนะครับมาอีก3จำนวนครูแล้วเราจะหายังไงล่ะไม่ยากครับกฎของเศษส่วนบอกไว้ว่าเราอยากได้เศษส่วนใหม่เราก็คูณเข้าไป คูณ2เข้าไป แต่ต้องคูณทั้งเศษทั้งส่วนก็กลายเป็น48 24ส่วน48 1ตัว เท่ากันครับเศษส่วน2เศษส่วนเนี่ย เท่ากัน โอ้ครูครับขอโทษครูครับเขียนผิดอ่ะ เนี่ย ครูครับเขียนผิด24ส่วน48เท่ากันครับ ครูครับอยากหาเพิ่มอีกการหาเพิ่มอีกไม่ใช่การคูณจากตัวนี้นะครับต้องเริ่มต้นจากแม่บทของเขาคืออะไร ต้องคืออะไรต้องเป็น12ส่วน24ลองหาร2ทั้งเศษและส่วนดู ก็กลายเป็น6ส่วนอะไร12เท่ากันครับ เท่ากันครับ เท่ากันนะ เท่ากันครับ ครูอีกได้ไหมอยากอีกอะได้ อะไรดีอะ หาร3แล้วกันอย่าเอา6ส่วน12นะครับต้องใช้ตัวแรกของเขาคือเศษ12ส่วน24หารอะไรดีอะ หาร6เลยแล้วกันว่ามีทั้งคู่เจอทั้งคู่6 2 12 6 4 24เท่ากันครับ เท่ากันแน่นอนครับ เนี่ยครับคือการหาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากันมาอีก3เศษส่วนจะคูณก็ได้จะหารก็ได้นะครับแต่ต้องคูณและหารด้วยตัวเลขตัวเดียวกันนะครับโจทย์สำคัญในวันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้นะครับโจทย์สำคัญในวันนี้มันคือเรื่องการเปรียบเทียบ เศษส่วน เครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าเครื่องหมายเท่ากับดูข้อ1ครับเศษ12ส่วน12เนี่ยน้อยกว่าเศษ11ส่วน12เราดูได้อย่างง่ายดายเพราะอะไรตัวอะไรมันเท่ากันอยู่แล้วตัวส่วนมันเท่ากันเมื่อตัวส่วนมันเท่ากันก็ดูตัวเศษจบข้อ1ข้อ2ตัวเศษทำไมไอ้ตัวส่วนทำไมก็เท่ากัน5มากกว่า2จบ ข้อ3เริ่มไม่เท่าข้อ4เริ่มไม่เท่าข้อ5เริ่มไม่เท่าข้อ6เริ่มไม่เท่าข้อ7เริ่มไม่เท่าเราจะมาดูพร้อมๆกัน ครูกัฟครับ เวลาให้เราต้องการจะหาเศษส่วน2เศษส่วนเนี้ย นะครับ เราอยากรู้ว่ามันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับกันครูกัฟมีวิธีการหายังไงครับถ้าสมมุติว่าตัวส่วนมันไม่ได้เท่ากันเหมือนข้อ1กับข้อ2นะครับมี2วิธีครับลูกวิธีที่1คือ การต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ทำให้ตัวส่วนเท่ากัน โดยวิธีไหนลืมไปแล้วมรรคบทที่1หาอะไรครับ หาคอรนอ วิธีที่2อย่างง่าย เป็นวิธีที่ครูกัฟคิดค้นขึ้นมา คือวิธีการของการ คูณไขว้ หรือการคูณสลับ ถ้าใครจำได้ก็จะจำได้แหละ ดูครับเศษ2ส่วน5กับเศษ2ส่วน7เราอยากรู้ว่าตัวแรกเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าเราเอาไปคูณไขว้ครับเอาตัวส่วนขึ้นไปคูณเลย มันกลายเป็นเอา2ไปคูณ7เอา2ไปคูณ5 7 2 14 2 5 10 14กับ10อะไรมีค่ามากกว่ากัน14มีค่ามากกว่าครับครูตอบมากกว่าครับเห็นไหมครับ ครูง่ายขนาดนั้นเหรอใช่ครับคูณไขว้ครับเอา6ขึ้นไปคูณกับ5เอา7ขึ้นไปคูณกับ5เหมือนกัน7 5 35 6 5 30เห็นไหมครับ35มากกว่า30จบครับ มาดูต่อครับ คูณไขว้เลยครับ8 3 24 4 2 8 8น้อยกว่า24ครับตอบครับ7 3 21 5 4 20 21มากกว่า20ครับครูมากกว่าครับจบครับ เศษ11ส่วน12กับเศษ8ส่วน9 91เป็น99ท่องสูตรคูณได้เนาะง่ายหน่อย12 8 96 99มากกว่า96ครับครูจบครับ ครู แล้วอีกข้อที่1ที่ครูบอกว่าทำให้เศษส่วนมันเท่ากันโดยทำให้เป็นให้ส่วนมันเป็นคอรนอเนี่ยทำไมครูไม่ทำให้ดูเลยครูกราฟคิดว่าวิธีการที่2เป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดในการคิดหาคำตอบในการเปรียบเทียบเศษส่วนแค่2เศษส่วนถ้าเจอ2เศษส่วนคูณไขว้จบตอบ โอเคนะครับถ้าเจอ2เศษส่วนคูณไขว้จบแล้วตอบ อีก3ตัวอย่างนะครับ อีก3ตัวอย่างนะครับก่อนมีที่งานของเราวันนี้ อุ้ย อีก3ตัวอย่างนะครับลูกแป๊บนึงนะ ครูกัฟกำลังสับสนกับการใช้คอมพิวเตอร์แป๊บนึงครับ3ตัวอย่างนะสักครู่นะลูก อีก3ตัวอย่างนะครับ เห็นภาพชัดๆกันไปเลย เดี๋ยวเวลาทำการบ้านแล้วทำไม่ได้นะครับเศษ2ส่วน8มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ3ส่วน4ทำไงครับ คูณอะไรคูณไขว้เลยเอา2ไปคูณอะไรเอา2ไปคูณ4เอา3ไปคูณอะไร เอา3ไปคูณ8คูณไขว้ เดี๋ยวเพื่อนบางคนที่เมื่อกี้ไม่เข้าใจจะได้รู้แล้วจะได้เข้าใจคำว่าคูณไขว้คืออะไรคือเอาตัวส่วนไปคูณกับตัวเศษของอีกตัวเอาตัวส่วนไปคูณของตัวเศษของอีกตัวแค่นั้น2 4เป็น8 3 8เป็น24มากกว่าหรือน้อยกว่าน้อยกว่าครับครูจบตอบ เศษ3ส่วน5มากกว่า หรือน้อยกว่าเศษ4ส่วน7เอา3ไปคูณอะไร เอา3ไปคูณ7เอา4ไปคูณอะไรเอา4ไปคูณ5สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ คูณไขว้คือการนำตัวส่วนไปคูณกับตัวเศษอีกตัวหนึ่ง7 3 21 4 5 20ครู21มากกว่า20ก็ตอบมากกว่าแค่นั้นเองไม่ต้องตกกระจาย โอเคป่ะโอเคป่ะ ครูอีกข้อหนึ่งใช่อีกข้อหนึ่งอยู่แล้วเศษ11ส่วน12มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ8ส่วน9มันคืออะไรมันคือเอา11ไปคูณ9กับเอา8ไปคูณ12ใช่ไหม นะครับ ครูต้องการยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนจริงๆแล้วถ้านักเรียนดูดีๆมันคือโจทย์เดียวกับที่อยู่ใน7ข้อที่ผ่านมา ให้เห็นภาพว่ามันคือการนำเอา ตัวส่วนไปคูณกับตัวเศษเป็นการคูณไขว้เพื่อหาคำตอบ11 19เป็น99 11 82เป็น96ใช่ไหมครับ มันก็เลยมากกว่าถูกไหมลูก แต่ถ้าทำให้เป็นหาคอรนอก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ยากกว่านะครับวันนี้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครูจะส่งงานให้ผ่านทาง inbox ของห้องนะครับงานบ้านมีอยู่ประมาณสัก10ข้อนะครับเสาร์อาทิตย์นะวันนี้ครูกัฟลาไปก่อนนะครับขอให้พวกเราทุกคนเว้นระยะห่างดูแลสุขภาพนะครับหวังว่าพวกเราจะเจอกันในเร็วๆนี้นะครับวันนี้พอแค่นี้นะ ลาไปก่อนนะครับวันจันทร์เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ